อย่าไป อย่าไปดูถูกตัวเองอย่าไปคิดว่าเราเป็นฆราวาสเราไปไม่ได้ เราเป็นผู้หญิงบวชไม่ได้ เราไม่ต้องบวชบวชทางกายเราบวชทางใจ บวชแท้ต้องบวชที่ใจ พวกที่มาบวชทางกายไปไม่ถึงกันเยอะแยะเพราะไม่ได้มาบวชทางใจด้วยมาบวชแต่ร่างกายแต่ใจไปทำอะไรไม่รู้ไปเป็นหมอดูก็มีไปเป็นคนอาบน้ำให้คนอื่นก็มี ไปคนไปทำพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์อะไรต่างๆก็มีถ้าไปทำเรื่องราวเหล่านี้มันก็ไปไม่ได้อยู่ดี เพราะไม่ได้ทำตามที่พระเจ้าทรงสอน พระเจ้าทรงสอนให้ศึกษาให้ปฏิบัติการสร้างบารมีต่างๆแล้วนำเอาไปปฏิบัติเพื่อให้จิตใจหลุดพ้น เพียงแต่การบวชทางกายนี้มันไม่ได้เป็นตัวที่จะชี้ว่าไปได้หรือไม่ได้ ต้องบวชทางใจ แล้วใจของพวกเราทุกคนนี้เหมือนกันหมดไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชาย ใจนี้คือตัวผู้รู้ผู้คิด มันมีแค่นี้ใจของเราทุกคนเป็นผู้รู้ผู้คิด ถ้าเราคิดไปในทางที่ดีมันก็พาเราไปสู่ทางที่ดี เราคิดไปในทางที่ไม่ดีมันก็พาเราไปสู่ในทางที่ไม่ดีเท่านั้นเอง ตอนนี้เรามีผู้นำทางผู้สอนให้เราคิดไปในทางที่ดีให้เราคิดสร้างบารมีต่างๆแล้วเราก็จะไปบวชบวชทางใจได้ด้วยการถือศีลแปด ถือศีลแปดนี่ก็ถือเป็นนักบวชแล้วไม่จำเป็นจะต้องโกนหัวนุ่งขาวห่มขาว การบวชบวชบวชที่ใจบวชด้วยเนกขัมมะบารมี ถือศีลแปดนี่ก็ถือว่าเป็นนักบวชแล้ว แล้วก็เอาเวลาไปปฏิบัตินั่งสมาธิเจริญสติ แล้วพอได้อุเบกขาก็มาเจริญปัญญามารักษาอุเบกขาให้เป็นอุเบกขาที่ถาวร ใจก็จะหลุดพ้นจากความทุกข์ตลอดเวลา ใจก็จะกลายเป็นพระอรหันต์ขึ้นมากลายเป็นนิพพานขึ้นมา